แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 17 กันยายน 2568 นะครับ เมื่อวานเข้ารอบ VIP ครับผมล่างบนนะครับผม 01 กับ 14 ครับ ตามต่อวันนี้เด่น 9 รอง 5 ตัวเน้น 95 กับ 50 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ 16 กันยายน 2568 นะครับผม เมื่อวานนั้นให้เด่น 2 รอง 0 ครับผม 3 ตัว 1 2 0 กับ 307 นะครับ 2 ตัว 20 21 00 01 03 07 ตัวกัน 11 กับ 37 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผม 671 กับ 29 ครับผมก็ได้วิ่งรูด 2 นะครับผม รอบปกติครับผม705กับ36นะครับผมก็จะได้วิ่งรูด0นะครับวิ่งรูด0บนครับผม รอบ VIP ครับผม301กับ14ครับผม ก็จะได้วิ่งรูด0นะครับผมวิ่งรูด0บนเข้า01ครับผมเป็น2ตัวรองนะครับผม แล้วก็จะมีใบ แยกน้อยนะครับผมใบแยกน้อยนะครับ รอบ VIP ครับผมก็จะเข้า10กับ41นะครับผมสำหรับใบแยกน้อยนี้รอบ VIP ก็จะเข้าล่างบนนะครับผม ใบแยกน้อยนี้รอบ VIP ก็จะเข้าล่างบนนะครับผม สรุปครับผมวันนี้สายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยนะครับผมสายวิ่งรูดนี่ก็จะเข้าทุกรอบเลยสำหรับสายเจาะก็จะเข้า รอบ VIP ครับผมรอบ VIP 01 แล้วก็ใบแยกน้อยนะครับผมรอบ VIP เข้า01บน14ล่างครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมครับ17 กันยายน 2568 ครับผม วันนี้ได้เด่น9ครับผม เด่น9รองเป็น5นะครับเด่น9รอง5ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้195ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม950ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา195นะครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็950ครับผม3ตัวรองครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น9รอง5ครับผมเด่น9รอง5เด่น3ตัว195กับรอง3ตัว950นะครับ ก็จะตัด2ตัวเด่นได้90ครับผม91นะครับ แล้วก็95ครับผม2ตัวรองนะครับผม2ตัวรองก็จะได้50ครับ50กับ51นะครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ก็จะไม่มีนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัวกันก็จะไม่มีนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 17 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 9 รอง 5 ครับผม เด่น 3 ตัว 195 รอง 3 ตัว 950 ครับ เด่น 9 รอง 5 นะครับผมเด่น 3 ตัว 195 รอง 3 ตัว 950 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 90 91 95 รอง 2 ตัว 50 51 ประกันไม่มีครับผม เด่น 2 ตัวนะครับผม 90 91 95 รอง 2 ตัว 50 51 ประกันไม่มีนะครับผม อย่าลืมปรับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมปรับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น 9 รอง 5 ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 9 รอง 5 ครับผม ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม แอดก็จะขอเน้นไว้ที่ 95 นะครับผม 95 กับ 50 ครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 95 กับ 50 ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผมจะรวมเลยนะครับผม ใบถัดไปก็จะเป็นใบแยกนอยแล้วนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกนอยนะครับผมก็จะเริ่มจากนอยพิเศษนะครับผม ทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่ 17 นะครับ กันยายน 2568 ครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 5 ครับผม วิ่งรูด 5 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้ครับผม 6950 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับ เราก็จะเอา 4 ตัวนะครับผม 6950 ครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดหน้าครับผม 4 ตัว 6950 นะครับก็จะตัด 3 ตัวได้ 695 ครับผม 695 กับ 950 นะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้50ครับผม56นะครับแล้วสุดท้ายเลยก็จะเป็น59ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผม60ครับ69ครับผม รอบสุดท้ายเลยก็จะเป็น90นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษครับผม17 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด5ครับผม4ตัว6950 3ตัว695กับ950ครับผม วิ่งรูด5นะครับ4ตัว6950 3ตัว695กับ950ครับผม2ตัวเด่นนะครับ50 56 59ตัวกันเป็น60 69แล้วก็90ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ50 56 59ตัวกันเป็น60 69แล้วก็90ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่50ครับผม50กับ59นะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่50กับ59ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม สำหรับใบถัดไปครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอย ปกติกับ VIP นะครับผม สำหรับใบนี้ก็จะใช้ได้2นอยนะครับผมเป็นนอยปกติกับนอย VIP นะครับผม ประจำวันที่ 17 ครับผม กันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็น 9 ครับผม 4 ตัวนะครับผม 4 ตัว 4 1 9 5 ครับ ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม4195นะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด9ครับผม4ตัว4195นะครับก็จะตัด3ตัวได้419ครับผม419กับ195นะครับ2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้91ครับผม94ครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น95ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับ14ครับผม15ครับ ก็สุดท้ายเลยเป็น45ครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP ครับผม 17 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม 4 ตัว 4195 3 ตัว 419 กับ 195 ครับผม วิ่งรูด 9 นะครับ 4 ตัว 4195 3 ตัว 419 กับ 195 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 91 94 95 ตัวกันเป็น 14 15 แล้วก็ 45 ครับผม อีกครั้งนะครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 91 94 95 ตัวกันเป็น 14 15 แล้วก็ 45 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับแอดก็จะขอเน้นไปที่ 91 ครับผม 91 กับ 95 นะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 91 กับ 95 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ